ก็วันนี้เป็นวันที่ 25 มิถุนายนก็ กำลังสนทนากับน้องแดก เริ่มต้นด้วยการ ที่จะต้องผ่อนคลายกายกับใจให้สบายเป็นอิสระ โดยการนั่งพิงพนักให้สบาย หงายมือขึ้นโอเค ใจของผู้ปฏิบัติเนี่ย จะต้องเป็นปกติ เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติส่วนใหญ่พอบอกใจเป็นปกติก็มักจะไปทำให้ใจเป็นสมาธิไปอยู่กับตัวเอง จริงๆสายลมแสงแดดที่เรามองเห็นเนี่ย มันเป็นธรรมชาติของอายตนะที่กระทบอยู่แล้ว เราก็แค่รับรู้แล้วก็ ไม่ต้องตั้งใจ คือเคยรับรู้อย่างไรก็รับรู้อย่างนั้น รับรู้อย่างไรรับรู้อย่างนั้น อันนี้มันก็นี่เบาลงหน่อยละ อันนี้แดกเบาลงหน่อยละ เมื่อกี้มันดูเหมือนมันพอบอกว่าจะทำมันก็จิตมันก็จะ เกิดเจตนาขึ้นมาสภาวะของตัวธาตุรู้ก็จะเปลี่ยนไป ต่อมาเมื่อพิงไปนั่งให้สบายแล้วเนี่ย สิ่งที่เราสังเกตการก็คือว่าจะได้ยินเสียงนะกระทบมาเป็นระยะระยะ อายตนะทางเสียง อายตนะทางตาที่กระทบเข้ามา เรามองเห็นแล้วก็รับรู้แต่ไม่ต้องไปพยายามไปรู้ว่ามันภาพอะไรนะก็แค่รับรู้เฉยๆเป็นธรรมชาติของเขาอ่ะ อย่างเงี้ยรู้ก็ละ รู้แล้วก็ละ มันก็จะมามีสิ่งใหม่เรียกเรามาดูเช่นเสียงตรงนี้มันก็จะมาดูเราก็รู้อ๋อ เสียง จากการที่เคยอยู่กับลมเนี่ยเราจะไม่ ค่อยสนใจสภาวะรอบข้างเท่าไหร่ วิธีการเริ่มต้นเลยคือการปล่อยใจสบายแล้วก็เริ่มผัสสะสิ่งต่างๆทั้งเสียงทั้งตาละ คือเข้ามาสู่ภายนอกจากเสียงและตา เสียงมาก็รู้ว่าเสียงมา แล้วก็ปล่อยไป นี่คือ เรียนรู้อาการกระทบของอายตนะ แล้วก็ทำใจให้สบายๆคำว่าทำใจสบายๆก็ไม่ต้องหมายถึงว่า ใจสบายๆก็หมายถึงว่าใจของเราที่เราพักผ่อน คนที่พักผ่อนก็คือใจเราไม่ได้นึกอะไรมองก็มอง ได้ยินก็ได้ยินไป แล้วก็ ใจพักผ่อนเนี่ยมันจะซึมนะถ้าอย่างนี้ใจมันจะซึมนะ ใจได้จะเริ่มซึมลงหน่อยนะ เพราะฉะนั้นถ้าใจที่ซึมเนี่ยแสดงว่า มันดิ่งลงไปในสมาธิละเนี่ยมันเกิดขึ้นนิดหนึ่งอาจารย์รู้อยู่ ฉะนั้นมันความหมายก็คือแค่ ทำใจสบายของเด็กนี่อาจจะไม่ต้องทำใจให้สบายแล้วเพราะเดี๋ยวทำใจไปทำสมาธิเอาประมาณนี้ดีกว่า โอเคแล้วนี่ดีขึ้นละ ตอนนี้วิธีรู้ก็คือเมื่อใจเราสบายแล้วเนี่ย เราได้ยินเสียงก็รู้ตาเห็นภาพก็รู้ ต่อไปเราลองหลับตาดู หลับตา เราก็จะสังเกต คำว่าสังเกตเนี่ยไม่ใช่ไปเพ่งนะเราก็จะรู้สึกคำว่ารู้สึกก็ไม่ใช่ว่าเข้าไปดูเขานะแค่รู้สึกเฉยๆ เรารู้สึกว่า กายของเราเนี่ยมันเหนื่อย มันล้าๆหรือมันซึมๆเนี่ยก็แตะรู้ อาการเหนื่อยล้าแล้วซึมแตะรู้นะแตะเบาๆด้วยใจที่ ไม่ต้องตั้งใจแตะรู้ว่ามันเหนื่อย แต่เป็นขณะว่ามันเหนื่อย แต่รู้สองขณะพอแล้วลมมากระทบผิว ตอนนี้ลมมากระทบผิว มีความเย็นของลมมากระทบผิวก็รู้หนึ่งขณะ ไม่ต้องตั้งใจทำนะ คือ หลักการคือแตะรู้สภาพธรรมในร่างกายเรา หนึ่งหรือสองขณะ แล้วก็รู้ลมกระทบผิว โอเค เสียงยังมีอยู่ก็แตะรู้เสียง ลมมากระทบที่ผิว ถ้ามีความคิดเกิดขึ้นก็รู้ว่าคิดนะ ถ้าไม่มีก็ รู้สภาวะการกระทบทั้งภายในและภายนอก คำว่าภายในหมายถึงว่าความเหนื่อยล้าความชา ได้สังเกตอยู่ที่มือเนี่ยตอนนี้ มือของแดกเนี่ยมันมีเล็บออกมาเรื่องของมือขิงกับมือแดก
มือผม
มือขิงใช่ไหม แดกมีไม่ใช่มือ
มือขวา
มือขวามันได้พุ่งออกมาใช่ไหม ที่มันว่าว่าว่าก็แตะรู้ที่มือที่ว่าออกมา เห็นไหมมันคลายออกมา แตะรู้เบาๆแล้วก็ รู้ลมกระทบผิว รู้ลมกระทบผิว
ขออนุญาตถามได้ไหมครับ
ได้
แล้วจิตในระหว่างที่เราแตะรู้ปุ๊บ ระหว่างขั้นๆนะจิตเอาไปวางไว้ตรงไหนครับ
พอแตะรู้ปั๊บมันก็จะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้น อาจจะเป็นเสียงนกอย่างเงี้ย
เข้าไปรับรู้สิ่งนั้น
รับรู้สิ่งนั้นรับรู้สิ่งกระทบ
คือตอนนั้นจิตเรามันจะเริ่มเลย
จิตมันจะเริ่มส่ายหมายถึงว่ามันก็เริ่มเป็นธรรมชาติไง
หมดน้ำมัน
เริ่มเป็นธรรมชาติจากการที่เรานิ่งในลมหายใจเนี่ยมันจะเริ่มไม่นิ่งแล้วมันจะเริ่มเคลื่อน
หมดน้ำมันจากการเพ่งหมดน้ำมันจากการ
มันกำลังปลดจากการเพ่งออกมา
ปุ๊บมันกำลังหาที่ไปมันเคยเพ่งมันไม่เพ่งหาที่ไป
ตอนนี้ก็คือมีทั้งเสียง มีทั้งอาการภายในของเราก็ได้ถ้าแดกดูตอนนี้เราสังเกตว่า มันเริ่มเหนื่อยๆล้าๆไม่รู้จริงหรือแดก
ใช่ต้องถูก ที่ตัว
เหนื่อยล้า แดกเหนื่อยไหม
รวม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยแดกรู้สึกมันซึมๆไหม
ไม่ซึม
ไม่ซึมก็ใช่แดกไม่ซึม แต่แดกเบา แดกสังเกตว่าตรงมือขวาแดกยังมีอะไรพุ่งออกมาอยู่
มีครับแต่เบา
แตะรู้ แตะรู้มือขวา มือซ้ายก็พุ่งออกมาละ นั่นคือดีนั่นคือสะเก็ดที่มันเข้าไปในร่างกายเรา กำลังคลายออกก็รู้ว่า สะเก็ดนี้คลายออก แล้วก็รู้ลมกระทบที่ผิว รู้ลมกระทบที่ผิว มีเสียงก็รู้ว่าเสียงมา ตอนนี้ความรู้สึกของมันจะเฉยๆเงียบๆก็รู้ว่าเงียบๆ ออกมาตามแขนขา แขนขาไม่ชัดกับมือนี่ชัดมากเลยตอนนี้เอาที่แขนนะจากฝ่ามือเนี่ยมันขึ้น เริ่มมาที่แขนเริ่มรู้สึกถึงแขนเนี่ยว่ามีอะไรพุ่งออกมา ระยิบระยับระยิบระยับออกมาแต่รู้ สัมผัสเสียงก็รู้ มีเสียงกระทบ หนึ่งขณะของการรู้เนี่ยมีคุณค่าเท่ากับดูลมหนึ่งขณะเช่นเดียวกัน แต่ลมอาจจะเข้าไปสนใจในลมเป็นสมาธิอันนี้เรา รับรู้อายตนะการกระทบ ให้จิตเกิดความ รวดเร็วในการรู้มากขึ้น จิตอาจจะมีสภาพไม่นิ่งเหมือนเดิมนะ สั่นไหวก็รู้ว่าจิตสั่นไหว ได้สังเกตมีคลื่นทั้งตัวไหม สังเกตมาเริ่มมีคลื่นกระจายจากแขนเมื่อกี้จากมือฝ่ามือเดี๋ยวนี้มันเป็นแขนแล้วนี่มันกำลังขึ้นมามันกำลังมาทั้งตัวทั้งนิดนิดนิดอ่ะเริ่มรู้สึกไหม
ยังเลยครับ
อย่าง ที่แขนรู้ไหม
ยังชา
นอกจากมือ ที่แขนที่ชาๆรู้ว่าแขนที่ชาๆ แต่รู้ไป กำลังออกแขนที่ชาแต่รู้ไป เนี่ยแหละคือคลื่นที่มันเข้ามาเก็บสะสมในร่างกายเราหรือเราไม่รู้เนี่ย
ของเดิม
ของเดิม กำลังคลายออก แต่อาจารย์รู้สึกของแดกมันมาทั้งตัวข้างในแล้วนั่นเนี่ย แต่มันเบามากแต่ที่แขนมันชัดไง แต่ถ้าแดกรู้ทั้งว่าข้างในตัวเหมือนกับว่าวูบวูบเนี่ย ก็รู้อันนั้นไงแต่รู้ว่าเบาหนึ่งขณะแล้วก็รู้เสียง เราจะไม่จมอยู่กับการรู้ข้างในอย่างเดียว จะมีเสียงลมมากระทบภายนอกซึ่งเป็นการดึงออกจากการยึดอายตนะภายใน มือชาบ้างไหม แต่รู้ไปนะ
การตามดูอายตนะหรือการตามดูจิต
ตอนนี้เราเริ่มต้นที่การตามดูอายตนะก่อน แล้วก็ตามดูเวทนา เวทนาหมายถึงว่าความชาที่มือเนี่ยก็เป็นเวทนา เป็นสภาวะของกาย มันจะมีอายตนะภายนอก กระทบเข้ามา อันหนึ่งให้เราเรียนรู้ต่อไปอายตนะภายในก็เป็นเรื่องของเวทนาคือความชา ความชาก็เป็นสภาพธรรมอันหนึ่ง แต่ตอนนี้เวทนาของเราตอนนี้มันเฉย เวทนาของแดกตอนนี้มันเฉยแดกก็รู้ว่าจิตเฉยอย่างเงี้ย ก็จะรู้จิตเฉย ก็ตามดู ตอนนี้ใครที่หัวมึนๆอ่ะไม่มึนๆซึมๆอ่ะขิงหรืออะไร
เมื่อกี้ผม
แนบเป็นมาที่หัวที่หน้าของเรารู้สึกมันซึมๆอ่ะ ซึมๆอ่ะแต่รู้การซึมๆนะ ที่มันซึมๆแต่รู้การซึมๆแล้วไปรู้ลมกระทบภายนอกหรือเสียง ซึมๆเงียบๆอะไรเงี้ยแต่รู้นี่คืออาจจะผลของอานาปานสติก็ได้ แต่รู้แล้วก็รู้เสียง รู้ ลมกระทบก็ได้ แต่รู้เบาๆ มีเหนื่อยไหม แล้วมีเหนื่อยอะไรมาพอซึมๆคลายออกมีเหนื่อย แต่รู้เหนื่อยนิดๆอ่ะมันไม่เหนื่อยเยอะเหนื่อยนิดๆเหนื่อยล้าๆนิดๆแต่รู้ แต่รู้เหนื่อยนิดๆ ไม่รู้ตรงซี่โครงข้างซ้ายมีอะไรแป๊บๆไหม มีไหม
ผมไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม การซึมๆไปแล้วหายไปแล้ว เริ่มเย็นๆแต่รู้การเย็นๆ มีเสียงกระทบรู้ ขิงเสียง
มันตรง
ขึ้นที่หน้าใช่ไหม ตอนนี้แดกเราจะออกสมาธิโดยเริ่มต้นอย่างนี้นะ ผ่อนการกำหนดทั้งหมดไม่ต้องกำหนดอะไรละ ไม่ต้องกำหนดอะไร ปล่อยวางทั้งหมด สูดลมหายใจเพิ่มขึ้น ทีนี้ สูดลมหายใจเพิ่มขึ้นทีละนิด กระดุกกระดิกนิ้วมือ กระดุกกระดิกนิ้วเท้า แล้วก็ลืมตาขึ้น มันเหมือนกับสมาธิที่เราเคยเป็นนะหรือไม่เหมือน
รู้สึกมันจะอยู่ได้นานกว่า
อยู่ที่นานกว่าใช่ไหม หมายถึงว่าตัว
ก็อยู่ได้สบายสบาย
สบายกว่าใช่ไหมมันสบายกว่า เพราะเราไม่ได้ control ไง พอไม่ได้ control เขาอ่ะมันก็ไม่มี action ไง เพราะเวลาเราอยู่กับลมมันต้องไป action น่ะคำว่า action มีเจตนาอยู่กับลมพยายามจะอยู่กับลม เมื่อมี action มันก็มี reaction เข้าใจไหม มีสิ่งที่จะผลักออกอ่ะเมื่อเราไปดูดเข้ามันก็จะผลักออก ไอ้การจะผลักออกแหละมันทำให้เราไม่คงในสมาธิ สมาธิมันเข้าไปจริงอยู่แต่มันก็จะมีการเคลื่อนออกของสมาธิง่ายแต่อันเนี้ยสมาธิมันไม่ได้เข้านะ มันคือแค่คลายเอาสิ่งต่างๆที่มีอยู่ออกไป มันก็จะเป็นพื้น
สมาธิก็ต้อง เวลามันปรุงแต่งขึ้นมาก็ต้องรู้ตัวแล้วกลับมาอยู่กับลมต้องรู้อยู่กับลม
รู้
นานไปนานไปมันก็เหนื่อย
ถูกเห็นไหมมันจะเหนื่อย อันนี้จะเป็นสภาวะของเวลาเท่ากันนะ เวลาที่ใช้ในการนั่งเนี่ยเท่ากันแต่เนี่ยมันจะสายตามจะใสกว่า มันจะเงียบกว่า มันจะโล่งสมองมันจะโล่งเมื่อกี้ที่แดกซึมๆตรงเนี้ยนั่นเป็นผลจากอานาปานสตินะ พอซึมปั๊บสังเกตไหมว่า พอซึมดับลงไปเนี่ยมันจะมีอาการเหมือนข้างในล้าๆอ่อนๆในตัวเรา อันนั้นอะดรีนาลีนก็จะออกมา
ขออนุญาต ไม่ใช่อานาปาไม่ดีนะแต่เราอะพวกเราทำผิด <laughs> ทำถูกไม่หมดทำถูกไม่หมด
เป็นธรรมดาเพราะ
ครับของทุกเกือบทุกคนเลยอะ 90% เลย
พระพุทธองค์บอกแล้วว่าเป็นสมถกรรมฐานไง
ครับ
แต่พระพุทธองค์บอกแล้วว่าเมื่อเป็นสมถกรรมฐานแสดงว่ามันจะต้องเกิดการเข้าไปยึดโดยธรรมชาติเข้าใจไหม ไม่ได้รู้ความจริงเหมือนกับตัววิปัสสนาอย่างนี้ เข้าใจเนาะแล้วทำไมเราจะต้องรู้ลมกระทบผิวรู้ไหม เพราะจิตเนี่ยเวลามันเข้าไปข้างในมากเนี่ย มันจะไปติดใน เราจึงจะต้องใช้อายตนะภายนอกดึงจิตไม่ให้เข้าไปติดข้างใน เมื่อเรารู้อายตนะภายนอกกระทบผิว เราก็ไม่ได้ติดนอกเพราะเดี๋ยวเราก็กลับไปดูข้างในอีกเข้าใจไหมมันจึงไม่ติดทั้งนอกทั้งใน
คือเดี๋ยวเวทนาบ้างข้างนอกบ้างลมบ้างเสียงบ้าง
มันก็จะไม่ติดอะไรเลยไม่ติดทั้งนอกทั้งในมันเคลื่อนไปเคลื่อนมาไม่ติดอะไรแต่สังเกตว่าสมาธิมันจะมีรูปแบบที่เปลี่ยนไปตรงที่ว่ามันไม่ได้นิ่งรวมตัวมันจะค่อนข้างกระจายตัวออกแล้วก็ไหวหน่อย
เคลื่อนไปเคลื่อนมา
สังเกตไหม มันจะไหวกว่าเก่าแต่ก่อนมันจะรวมๆมันไม่ไหวเนาะพอไปยึดเอาไว้
ใช่ไหม
ฮะ
หมายถึงจิตใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ มันจะรวมมันจะไม่ค่อยไหว แต่ตอนนี้มันจะไม่ค่อยรวมมันก็จะกระจายแต่มันจะไหวมากขึ้นหน่อยนึง ไหวเพราะการไปรับรู้อายตนะการกระทบนั่นเองมีการเคลื่อนของการรับรู้ มันเป็น dynamic เพิ่มขึ้น แต่ก่อนมันเป็น static ตรงที่มันไปกดไว้ ถึงเราจะดูลมเป็นธรรมชาติก็ตามอยู่ไม่ได้เพ่งมาก แต่มันก็ยังมีเจตนาที่เข้าไปดูลม เป็นตัวยึดเอาไว้ ที่บอกว่าสมาธิมันคงได้คงทนน้อยกว่าใช่ไหมเพราะมันยึดแต่มันก็ต้องผลักเราออกนี่เราก็ต้องผลักเราออก มีกิจกรรมที่ทำให้เราต้องทำต้องทำต้องทำอันนั้นเป็นภาระของจิตนะ แต่อันนี้ไม่ได้ถือเป็นภาระนะ มันแค่มากระทบเรามันมาเองอะ ลมมันมากระทบเองเสียงมันมาเองเราไม่ได้ไปทำอะไรเขา ที่เดี๋ยวเราแค่ตามรู้ สภาพธรรมที่กำลังเคลื่อนไปนั่นเอง เนาะวันนี้ก็พอเข้าใจแล้วนะ รู้สึกใจโล่งขึ้นบ้างไหม
ก็
เป็น
ปกติ
ปกติแต่ว่ามันเป็นปกติที่ไม่ใช่ปกติเดิม มันจะมีความสังเกตไหมว่ามันจะมีความข้างในมันจะกระจ่างขึ้นหน่อยนึง
ครับ
ใจเราที่มันเคยไปต้องทำอ่ะมันจะไม่กระจ่างมันจะซึมซึมมันจะนิ่งๆแต่นี่มันจะเริ่มกระจ่างขึ้นมาหน่อย อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงนะ
เหมือนมันจะมีอาการบอกไม่ถูกก็คือไม่สุขไม่ทุกข์แล้วก็ไม่ใช่สุขไม่ทุกข์แต่มันออกเป็น นานๆจะเรียกว่าซึมครับอาการแบบนั้น
อะไรนะ
บอกไม่ถูกกันรู้สึกเหมือนมันจะสุขก็ไม่ใช่จะทุกข์ก็ไม่ใช่จะไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่อันนั้นน่าจะซึม
อันไหนอันนี้หรืออันเก่า
เมื่อกี้ ที่ว่าซึมๆน่าจะอันนั้นแล้วครับ
ตอนนี้ อ๋อมันกำลังออกไง ไอเนี่ยมันกำลังออกไงที่ซึมๆเมื่อกี้อะดรีนาลีนเขาออกนะ
แต่ก่อนหน้านั้นดีตอนกำลังจะออกสมาธิช่วงนั้นดีมากเลย ที่โปร่งๆที่มองฟังทางนี้ อันนี้มัน พอรอบใหม่มัน
เขากำลังจะออกแล้ว
พอรอบใหม่ มันปรากฏสัมมาสมาธิปรากฏรอบเก่ามันก็จะเริ่ม
เริ่มขายแล้วเนี่ยในซึมๆเนี่ยตอนนี้ซึมๆเนี่ยเขากำลังขายตอนนี้เนี่ยตอนนี้กำลังแบบล้าๆซึมๆ
คลาย
อ๋อครับ
เอารับไป ดูอายตนะ